วิลเลียม อัฟตันเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีการหายตัวไปของเด็ก
ยังคงเป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าสงสัยที่เกี่ยวกับร้านพิซซ่าชื่อดัง
พบการตายอย่างลึกลับในร้านเฟรดดี้แฟซแบร์พิซซ่า
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โธ่พวก ไม่น่าไปไวเลย
ผมไม่รู้จะบอกคุณยังไงดี อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะงานที่ทำกับเด็กๆ มันต้องเจออุปสรรคบ้าง
อุปสรรค แค่ปีนี้ปีเดียวก็มีเด็ก3คนหายในร้านของคุณ และปีที่แล้วก็มีอีก2คนที่ได้รับบาดเจ็บหนักมากๆ และผู้จัดการที่ถูกกัดที่หน้าและถูกควักไส้ออกมา
เอกเหรอ
ไมค์
อ๋อ ใช่ เอกเขาคือคนที่โดนกัดไง <laughs> ช่างที่ผมพูด
เห็นได้ชัดแล้วว่าการเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องมันอันตรายมากๆ เกินกว่าคุณจะรับไหวจริงๆซะอีก และนั่นเป็นสาเหตุทำไมต้องเรียกร้องให้คุณถูกระงับใบอนุญาต
ก็ซึ่งมันแปลว่าเขาจะทำอะไรก็ได้กับร้านของผมไง จะปิดร้านผมก็ได้ เว้นซะแต่ว่าคณะกรรมการจะมาตรวจสอบร้านด้วยตัวเอง
ซึ่งเขาจะมาในอีก5วันข้างหน้า ทำความสะอาดร้านของคุณซะคุณอาฟตัน และชุดหมีของคุณด้วยนะ หวังว่าคุณจะเข้าใจผมนะ
แม่งไง ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้แม่งมีแต่ความชิบหาย อีกสักพักพวกแม่งก็คงรู้แน่ว่ากูทำอะไรกับเด็กพวกนั้น เว้นแต่ว่าเขาจะคิดว่า นายไม่ได้เป็นคนทำมัน แต่หุ่น animatronic เป็นคนทำแทน ตัวไหนดีนะ ตัวนี้แหละ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เจ้าหมาดุร้าย เป็นหุ่น animatronic ที่เสียหายทำเหตุการณ์กันเมื่อปี 87 ขอโทษนะฟ็อกซี่ ฉันและนายมีเดทกันเรื่องความปลอดภัย
นี่บอสมาสายเหรอเนี่ย
แหม ก็ไม่ได้สายขนาดนั้นซะหน่อย แล้วหวังว่าเธอจะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ใหม่ให้ฉันแหละนะ
ทำให้แล้ว ฉันสำรองไฟล์เก่าของคุณด้วยล่ะ
ไฟล์สำรอง หมายความว่ายังไงว่าไฟล์สำรอง
เออมาแบบชัดคัดลอกมันน่ะ
ฉันไม่ต้องการให้เธอก๊อปปี้อะไรทั้งนั้น ฉันต้องการให้มันขาวสะอาด
คือจะให้ลบทิ้งหมดเลยเหรอ
ให้หาย ไปกับอากาศ ฉันไม่อยู่ทั้งคืนนี้ ทำงานให้เสร็จ ได้เวลาเป็นดาราแล้ว
เวลาพันๆก็เริ่มมีสิ่งที่แปลกน่ารันฟาสบาที่ถูกสับนี้ กันตายอย่างลึกลับชิงแสนน่ากลัวฉันจึงต้องการสมันทั้งหมด พวกเขากล่าว ด้วยการฆาตกรรมต่อเนื่องพวกนี้ แม้ว่าฉันจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ก็ยังติดอยู่ในคำลวง
โฟนกายออกมาตอนกลางคืนในตอนนี้แล้ว
และลากฟ็อกซี่ไปที่โถง
เขาจะฉาบลวงคดีในปี87นั้นและให้ฟ็อกซี่ผิดทั้งหมด
เราทั้งสามจะช่วยฟ็อกซี่ออกมาให้ได้
เราหากุญแจและจะต่อสู้กับเวทแห่งคำโกหกนี้
ฟังฉันนะบีบีนายไปช่วยหาเบาะแสและร่องรอยของฟ็อกซี่มาให้พวกฉันให้ได้
สิ่งที่ไฟซ่อนอยู่ในหล่นมาที่ฉันต้องเปิดความจริงนี้ให้ได้ ใหญ่เข้าไม่ได้ ใช้ขามันไป ทำพลาดใช่ไหม
นั่นไงกุญแจแขวนอยู่บนกำแพงนั้นและไม่มีวิญญาณข้างใน
ยกเลิกเร็วเข้าหยุดพยายามติดตั้งมันสักทีเถอะนะขอเธอ มีสิ่งผิดแปลก เจ้า AI นี่แข็งแกร่งเกินไป คุณใช้ฉันมาตลอดเพื่อปลอบปลายคนฉันแทนคำลวงของคุณแล้ว
เธอคงเป็นอลิซาเบธสินะ
นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
ฉันเป็นไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้ ตกใจละสิ ถ้าเธอลบฉันไปตั้งแต่แรก เธอคงไม่ได้เจอฉันหรอก ฉันรู้ว่าเธอน่ะเป็นพนักงานแฟสแบร์ที่แอบสืบคดีคนตายไมเคิลพี่ชายสุดแสนดีของเธอ และลุงของเธอเป็นผู้จัดการร้านสุดแสนชื่อดังที่ชื่นชอบสังหารมนุษย์ตัวน้อยเป็นเวลานาน มันช่างสวยงามซะจริงเลย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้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 ใจเย็น เธอปลดปล่อยฉัน เธอควรได้รับรางวัล ลองตัดผมหน่อยไหม
หยิบกุญแจแล้วเฟรดดี้
อลิซาเบธเธอไม่อยากเจอกับไมกี้เหรอ
ประตูถูกล็อกร้านอาหารมันเป็นของฉันตอนนี้ฉันนั้นมีตัวตนจงวิ่งและซ่อนเพราะว่ามันคือเรื่องสำคัญแกนั้นติดอยู่กับฉันแล้วตะโกนเลย ตอนนี้แกนั้นไร้สิ่งทางออก ทุกอย่างใกล้ถึงตอนจบเมื่อความหวังหายไปติดกับในคำลวง
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย น่ารักดี อ่าฮะเหล่าเฟรดดี้ฟาสแบร์ตัวเป็นๆ
นายจะไม่ฆ่าพวกเราใช่ไหม
ไม่หรอกนะ ฉันมีแผนที่ดีกว่านี้